ที่เราเล่นหิมะกันนะคะ แล้วมันหนาวแบบหนาวมากคือติดลบสิบห้าองศา
ใช่ มันมี โอ้ โอ้ โอ้โหเป็นไงอุ้ย นี่มันฮาวเวอร์แลนด์นี่หว่ามินิน โอ้ยเย็นเย็น โอ้ยนี่น้ำแข็งจริงๆเลย โอ้ย โอ้โห เป็นไง เป็นไง แจมแจม โอ้โห นี่ปั้นลูกกลมๆเหรอ โอ้ โอ้ นี่นี่เหมือน เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยอะ
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้ไปช่องมินิเซนเฟอร์ครับนี่เลยครับเรามาเที่ยวที่นี่ฟอ
นี่ครับเพื่อนๆ นี่เราอยู่ที่ Frost Magical of ไอ Ice of Siam นะครับ ที่พัทยานะครับ โอ้โห นี่ชื่อยาวชื่อยาว
มันมันมันเป็นที่เราเล่นหิมะกันนะคะ
ฮะ
แล้วมันหนาวแบบหนาวมากคือติดลบสิบห้าองศา
ใช่ มันมีเป็นโซนหิมะที่เป็นด้านในนะ ที่เข้าไปแบบลบสิบห้าองศานะ แต่ตอนนี้ตอนนี้ร้อนมากใช่ไหมพอเราอยู่ด้านด้านนอกนี่บรรยากาศข้างนอก
แต่พี่
โอ้นี่เป็นเป็นแบบ เป็นแบบเหมือนรูปปั้นหิมะนะ แบบเป็นไทยๆเนี่ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมีฟินเฟอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวมินินจะพาไปดูนะ ข้างนอกนี่ร้อนมากใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปไปเจอลบสิบห้าองศาจะเป็นยังไงนะครับ
แต่แต่พี่เขาบอกว่าออกได้เข้าใหม่ได้ เอาไปเรื่อยแล้วเวลาไม่จำกัดเวลา
อ่า อ่า ไม่จำกัดเวลาเข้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 าออกออกได้ตลอดเวลาใช่ไหมอ่ะ ไป
ไปดูกันเลย
ไปลุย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 โอ้ยดูช้างลายไทยสวยมาก อะไรเหรอ ไหน โอ้ยโอ้ยสวยงามสวยงาม โอ้ยจระเข้ โอ้ยนี่หนุมานไม่เล่นหนุมาน หนุมาน โอ้ยโอ้ยนี่บรรยากาศ โอ้ดูมิเนนวิ่งเล่นสนุกสนาน โอ้ยนี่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 หันกลับมาโอ้ยช้างตัวใหญ่ โอ้ยนี่จระเข้อีกแล้วโอ้ย เนี่ยนี่แบบพวกต้นไม้นี่เปล่าต้นไม้แบบในวรรณคดีอ่ะ โอ้โหดูดิ ผมมินินจะจับเถาวัลย์เถาวัลย์
เออเขามีด้วย
ใช่เขาเขาสร้างบรรยากาศเฮ้ยนี่ตอนคืนสวยนะเนี่ยเขาเขาแบบฉายไฟด้วยนะอ่ามีไฟฉายมีแบบแสงสีเสียงอย่างเงี้ยน่ะ โหนี่อะไรอ่ะนี่ตัวอะไรอ่ะปลาหรือเปล่าปลายักษ์ เนี่ยเนี่ยปลายักษ์ปลายักษ์ โอ้โหนี่ โอ้โหจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าที่จะไปโซนหิมะลบสิบห้าองศานะมินี่บอกว่าร้อนร้อนขอเข้าไป ชมบรรยากาศข้างในก่อนนะครับโอ้ยนี่เดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้ว นายเป็นไงเป็นไง
นี่ไง
อุ้ยเริ่มเย็นเริ่มเย็นเริ่มเย็น อ่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่ข้างในคนอยู่ข้างในเต็มเลยรองเท้าแบบนี้เลยนี่
นี่เรามีเรามีที่ปั้นหิมะด้วย
ไหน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 
นี
นี่ที่ปั้นหิมะ
่
ไอ้มันถุงเท้าอ๋ออันนี้ถุงมือถุงมือนี่ถุงมือ อ่า
ก่อน
ในตอนนี้เรามารับเสื้อนะครับนี่สีแดงแบบนี้เลย ข้างในหนาวมากหนาวมากต้องแบบแต่งตัวรัดกุมหน่อยนะไม่เน้นฮะ
ครับผมใส่เสื้อไม่ได้
ไม่ใช่แขนอยู่นู่นเอออ่า ติดกระดุมให้เรียบร้อย โอ้ยตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปด้วยนี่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 แบบบ้านเอสกิโมเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีทางเข้าแบบนี้เลย
โอ้ฉันคือราชา
นี่โหนี่เป็นแท่นบัลลังก์นี่ราชานี่ นี่ไอเนี่ยตัว snowman เหรอทหาร
เพื่อนๆครับเราทนไม่ไหวแล้วเหมือนแบบข้างนอกร้อนเลยเข้าไปข้างในดีกว่า
ไม่ได้บอกว่านี่แต่งแต่งชุดแล้วเนี่ยร้อนมากร้อนมากไปลุยข้างในดีกว่าป่ะลุยลุยลุย เป็นไงเป็นไงนี่เข้ามาแล้ว
ฟิน
โอ้ยเย็นเย็นเย็นโอ้ยหนาวขาโอ้ย โอ้ยเย็นเย็นเย็น โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันเหมือนแบบไอเนี้ยที่เขาเป็นเทศกาลน้ำแข็งอ่ะ โอ้ยนี่เย็นมาก อุ้ยหนาวมากหนาวมากเป็นไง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 หนาวเปล่าฮะ โอ้โหนี่เป็นอะไรเฮ้ยนี่รถรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊ก โอ้โห เฮ้ยนี่เป็นแบบอะไรคาเฟ่คาเฟ่เนี่ย เนี่ย
ขอขอราเมงที่หนึ่งขอราเมงที่หนึ่งค่ะ
โอ้ยเป็นคาเฟ่อ่ะเฮ้ยน้ำแข็งจริงๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยน้ำแข็งจริงๆนะไม่ใช่แบบเป็นพลาสติกนะเนี่ย น้ำแข็งจริงๆ โอ้โหนี่มันใช้คันลงเฮ้ยมันมันน้ำแข็งจริงๆนะ เออไม่ใช่พลาสติกนะในบอกเพื่อนจริงเปล่าน้ำแข็งจริงเปล่า
เพื่อนๆอย่างน้อยก็โชคดีเขามีเครื่องดื่มให้
อ๋อนี่เขามีเครื่องดื่มบริการด้วยนะโอ้ยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปสำรวจโอ้ยนี่เย็นมากเย็นมาก
เพื่อนเพื่อนลองหายใจเข้าลึกๆมันจะเย็นจมูกมาก
โอ้ย ไม่ใช่ตอนนี้หนาวแล้วเนี่ยพ่ออยากกลับประเทศไทยแล้วเนี่ยฮะไม่เน้น ฮะ โอ้ย โอ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยหนาวหนาวมินินมินินมินินใส่ใส่นี่ก่อน หนาวมากหนาวมาก โอ้ยเย็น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  โอ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่กินนารี นี่ นี่ดูออกว่าเป็นกินนารีนี่นี่นี่ นี่เฮ้ยน้ำแข็งจริงๆเนี่ย น้ำแข็งจริงๆเห็นเปล่า นี่นี่นี่เห็นไหมเกล็ดน้ำแข็งข้างในอ่ะอ่า โอ้ย หนาวหนาว หนาวไม่ได้มือสั่นมือสั่นอุ้ยหนาวหนาว เนี่ยไปต่อไปต่อ นี่ตรงนี้เป็นพระพิฆเนศ นี่ นี่ดูออกเปล่าเพื่อนๆดูออกเปล่านี่พระพิฆเนศนี่ เป็นน้ำแข็งต่อกันเป็นชั้นๆเนี่ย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  อ่าโอ้ยอลังการมากอ่ะ โอ้นี่บรรยากาศข้างในนะโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นไรเป็นไร
โอ้ยโอ้ยหนาว
นี่เขาบอกว่าเราเข้าเข้าออกออกได้ตลอดเวลาเลยเล่นไม่อั้นเที่ยวเข้าเข้าออกไม่อั้น
เฮ้ย ก่อนออกไปเล่นสไลเดอร์นู้นก่อน
ถ้าไม่ไหวออกไปนั่งพักแล้วเข้ามาใหม่ได้
เอานังฮะ
ฮะ ออกนั่งพักก่อนเนาะเอาเอาเอา เป็นเดี๋ยวไม่ไหวไหวขอออกไปก่อน โอ้นี่แข็งมากขอบคุณครับโอ้ยโอ้ยหนาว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  โอ้ยรอตายโอ้ยเอาเลื่อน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  โอ้ย โอ้ย เป็นไงเป็นไงอะเข้าไปแป๊บเดียวเองวิ่งออกมาแล้ว
เราต้องอยู่กันนิ่งๆเราต้องอยู่กันนิ่งๆเพราะไม่นั้นเดี๋ยวเราจะ
รอบที่สองรอบที่สอง เราจะเข้าไปรอบที่สองแล้ว
เราต้องอยู่กันนิ่งๆค่อยๆเดิน
ใช่นี้หลังหลังจากออกมาพักแล้วนะขอเข้ารอบที่สองแล้วนะครับ นี่เหมือนเข้าห้องเย็นน่ะ รอบที่สองคราวนี้ไปไหนไปไหน ฮะ โอ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้นี่เป็นบ้านน้ำแข็งเหรอไหนเข้าไปดูสิ โอ้ยอุโมงค์น้ำแข็งอุ้ย น้ำแข็งจริงๆนะเนี่ย โอ้ย หนาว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 
มินินฟินเฟอร์
โอ้ยบรรยากาศข้างใน โอ้ยหนาวนี่อะไรปลาหมึกเหรอ เฮ้ย โอ้ยนี่ปลาหมึกปลาหมึกออกโตปัสยักษ์โอ้ย อุ้ย
มีสไลเดอร์มีสไลเดอร์
มีไหนไปไหนไปไหน มีสไลเดอร์ด้วยเหรอไหน
เดี๋ยวขึ้นไปลงมาให้ดู
อ้าวอ้าวโอ้ยมีสไลเดอร์ด้วยแจ๋วแจ๋ว ยังไงยังไงโอ้ยแบบฮาร์เวอร์แลนด์เลย โอ้โอ้โอ้โหเป็นไงโอ้ย นี่มันฮาร์เวอร์แลนด์นี่หว่าไม่เน้นใช่ไหมฮะโอ้แจ๋วแจ๋ว นี่ต่อไปเป็น Snow Wonderland นี่เป็นหิมะหิมะอ๋อมที่น้ำแข็งนี่หิมะ โอ้นี่หิมะนี่เข้ามาหิมะแล้ว หิมะจริงมากไม่เน้นฮะโอ้โหโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ย เป็นไงเป็นไง โอ้เย็นมากห้องนี้เย็นเย็นเจอหิมะนี่มันเย็นเย็นจับมือเนี่ยโอ้โหดูมือแดงเลย โอ้ย นี่บ้านเอสกิโมโอ้ยนี่หิมะโอ้ยนี่ไงเครื่องทำหิมะ โอ้โห หืมหิมะแรงมาก ไม่นี่เป็นไงเป็นไงฮะ อ่ะอ่ะปั้นนี่ปั้นนี่ไหนเนี่ยอุตส่าห์ไปซื้อมาแล้วเฮ้ย ใครเขามาวางไว้บนนี้หรือเปล่าเนี่ยหัวเฮ้ยลูกบอลลูกบอลเอาไปไปปั้นมาดิไปปั้นมานี่มินินปั้นตรงนี้ นี่ไปปั้นตรงนี้แล้วมาวางนี่ตรงนี้ นี่นี่นี่ไปปั้นแล้วมาวางเออ โอ้ยนี่เด็กๆชอบนะโห อ่ะเอาวาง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  อ๋อ เพนกวินเพนกวิน
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหนี่ปั้นลูกกลมๆเหรอ โอ้ โอ้นี่นี่เหมือน เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยอะ ว้าว เดี๋ยวมินินเขาจะมาเล่นสไลเดอร์ห่วงยางอันนี้ให้ดูนะครับแบบฮาร์เบอร์แลนด์เลยมาแล้ว โอ้ยโอ้โหเป็นไงเป็นไง แจมแจมหนุกเปล่าโอ้ย
โอ้
โอ้โหระวังระวัง
ข้างในนี้อุ่นมาก
จริงเหรอ
อุ่น
ผมมินินบอกอุ่นเนาะไหนเข้าดิ อุ้ยอุ้ยตัวติดตัวติด
เนี่ย
อุ้ย เอออุ่นอุ่น เออเรามาแอบตรงนี้กันอุ้ย อุ่นจริงๆเนี่ยเฮ้ยอ๋อนี่ นี่คือบ้านเอสกิโมที่เขาทำแล้วมันอุ่นจริงๆไงเขาถึงอยู่ข้างในได้ไงจริงๆมันอุ่นใช่ไหม
นี่
เออ
ผมมีผมมีที่ตัดไม้
เฮ้ยมันครีมแล้วโถเอ้ยมันต้องอีกฝั่งนึง มินบอกว่าขอรอบสองมาอีกแล้วรอบสอง ว้าวโหเป็นไงเป็นไงสนุกเปล่า โอ้เป็นไงสนุกสนาน
แรงมาก
แรงมากเลยนะโอ้โหเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เลย ตอนนี้เราขอออกมาตั้งหลักก่อนนะครับหนาวเป็นไงเป็นไง
มือเย็น มือชา
อ่ามือชาต้องรีบออกมาพักก่อนอ่ะ หนาวหนาวหนาว
มินินฟินเฟอร์
โอ้ย โอ้ย
ค่อยชั่ว
รอบที่สามรอบที่สาม
นี้
อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหมอ่ะลุยลุยต่อลุยต่อ
ค่ะ
โอ้ยนี่รถตุ๊กๆอีกแล้ว ไหนไม่เน้นดูสิโอ้ นี่ตอนนี้เราจะมาแลกน้ำนะครับนี่ เป็นนี่เคาน์เตอร์น้ำดื่มแบบนี้เลย
เอาเป๊ปซี่ไหม
นี่นี่น้ำแบบนี้เลย
เอาส่งมาเลย
โอ้นี่แก้วแก้วเห็นเปล่าเนี่ยแก้วทำจากจากน้ำแข็ง หนาวหนาวหนาวเออแรกสองอันเลย
ส่งเลยนะ เอาเป๊ปซี่กับน้ำแดงครับ
โอ้เย็นเย็น โอ้นี่น้ำแข็งจริงๆเลย โอ้ย โอ้ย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 มือชามือชา โอ้ย
ดูดู
โอ้ย
นี่ดูเราแทบเอามือไม่ออก
โอ้ย โอ้ยนี่ยกซดยกซด โอ้ย
มันอยู่บาร์เลยมันอยู่ที่บาร์เลย
โอ้ย อ๋อนี่นี่เจอพี่ดินพี่ดิน โอ้โอ้ เย็นเย็นเย็นเป็นไงพี่ดินโอ้โห เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมาปานะมาปานะ อ่าอ่าพี่ดินให้พี่ดินปาก่อน อ่าพี่ดินปาก่อนเลย โอ้ยมันมันมัน อ่ะพี่ดินพี่ดิน โอ้โหย สะใจสะใจ ว้าว เป็นไงสนุกเปล่าเอาอีกเปล่าอีกเปล่า ว้าว
เอาอีกเอาอีก
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับ Frost Magical Ice of Siam นะที่พัทยานะผมพี่ดินบอกว่าสนุกมากนะ
ออฟสยาม ยืนด้วย
เป็นน้ำแข็งนะเนี่ยติดลบสิบห้าองศาใช่ไหมโหเย็นมาก เพื่อนๆคนไหนสนใจมาเที่ยวได้นะครับมินินบอกว่าวันนี้สนุกมาก ฝากอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมีฟิเฟอร์ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ
ครับวันนี้มินินขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้ยนี่รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กโอ้ยโอ้ยบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์